จริงๆแล้วรุ่นนี้มันมีอยู่2สีนะฮะวันนี้ไม่ต้องไปแยกวิดีโอดูแล้วหรือว่าไม่ต้องไปค้นหาวิดีโอนะครับผมที่เป็นสีขาวหรือว่าสีเงินนะฮะวันนี้ผมมีมาจอดให้ทั้ง2รุ่นเลยนะฮะ กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าอีกหนึ่งวันครับผมเหมือนเดิมครับผมกองทัพนะฮะที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงเช่นเดิมครับผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าโชว์รูมฮะแล้วก็พิเศษสุดๆเลยวันนี้เรามีรถให้ชมนะฮะวันนี้ผมจะพามาชม2สี2คันแต่เป็นรุ่นเดียวกันนั่นก็คือเจ้า isuzu D-MAX นะครับ Cab4 นะฮะเครื่อง 1.9 เกรด S นั่นเองแต่ว่า2คันนี้นะฮะเป็นคันที่แต่งมาให้ครบแล้วนะครับเป็นคันที่แต่งและพร้อมส่งมอบได้เลยนะครับอยากเห็นใช่ไหมฮะว่าแต่งแล้วเป็นยังไงมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเรามาอยู่ที่ด้านหน้าของตัวรถทั้ง2คันนะครับผมตัวนี้ก็อย่างที่บอกเลยนะฮะ Cab 4S นะครับผม 1.9 เกรด S นั่นเองนะฮะราคาที่ 691,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเงินเนี่ยนะฮะจะเพิ่มมาอีก 7,000 บาทนั่นเองนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังสนใจทั้ง2รุ่นนี้อยู่เลยนะฮะว่าทั้ง2รุ่นเนี้ยเอ้ยอยากซื้อเนี่ยสีเงินเป็นยังไงสีขาวเป็นยังไงนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทั้ง2คันนี้เป็นแบบที่แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผม แต่งมาให้แล้วนะฮะลูกค้าดูได้เลยว่าแบบไหนหล่อแบบไหนสวยนะฮะสีไหนแต่งแล้วเหมาะที่สุดนะครับเป็นสไตล์เราที่สุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสีเงินก่อนนะครับสำหรับสีเงินนะหน้าตารูปลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่ที่พิเศษนะฮะทั้ง2คันเนี่ยนะครับผมเพิ่มในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่มีอะไรต่างกันเลยต่างกันแค่สีเท่านั้นเองนะครับ ทั้งสองคันนี้นะฮะแต่งล้อแม็กนะครับขอบ18ทั้ง2คันนะฮะโหลดเตี้ยมาให้เรียบร้อยนะฮะตามมาตรฐานก็น่าจะอยู่ประมาณหน้า2หลัง3นั่นเองนะครับผม หรือท่านไหนอยากได้เตี้ยมากกว่านี้ก็อยู่ประมาณหน้า2หลัง4นะครับ โอเคติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลัง นี่เลย ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ในโปรโมชั่นผมมีพิเศษมากกว่านั้นอีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะครับว่าพิเศษเนี่ยพิเศษอะไรบ้างในโปรโมชั่นที่ผมจะจัดให้คุณลูกค้า ในช่วงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวฟิล์มนะฮะที่ลูกค้าเห็นเนี่ยณตอนเนี้ยนะครับฟิล์มเนี่ยเอาเป็นแบบตามสไตล์ที่คุณลูกค้าชอบเลยแล้วกันเนาะ ให้ดูคันนี้ก่อนนะครับฟิล์มเนี่ยนะครับหน้า 60% ด้านข้าง 80% นะครับด้านข้าง 80% เป็นยังไงนะครับความมืดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะดูก่อน นะกับเผื่อบางคนกำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยพี่กำลังออกรถเนี่ยจะใช้ฟิล์มเท่าไหร่ดีนะอาจจะยังไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณเท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์ที่ท่านเห็นด้านข้างเนี่ยนะฮะก็จะเป็นประมาณ 80% ซึ่งถ้ามองจากด้านนอกออกไปเข้ามาข้างในเนี่ย มันจะไม่เห็นข้างในเลยนะจะไม่เห็นข้างในเลย นะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแบบนะ private สุดๆนะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ 60% นะครับ 60% เนี่ยก็จะพอมองลางๆด้านในนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมถ่ายเข้าไปเนี่ยก็จะพอมองเห็นด้านในอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐานนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เหมือนเดิมกับทุกคลิปเลยพวกไฟอะไรต่างๆก็อย่างที่ผมเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้นะฮะหลายๆคันนะ วันนี้พามาดูชุดแต่งอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะมากนะครับอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะมาก นะฮะ ด้านในก็เช่นเคยครับผมนะภายในเป็นเบาะผ้าสีดำโทนประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ โอเค นี่ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ สีเงินภายในสีดำผมดูว่ามันเท่ดีนะ มันดูสปอร์ตมันดูเท่ๆดีนะครับ โอเค สำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้มาดูสีขาวอีกคันหนึ่งนะครับ นี่เลยสีขาวนะ พร้อมแม็ก TE โอ้โหนี่ก็โหลดมาให้เหมือนกันนะหน้า2หลัง3นะครับแล้วก็คันนี้ยังไม่ติดฟิล์มนะให้ดูเดิมๆก่อน คันนี้ยังไม่ติดฟิล์มนะครับยังไม่ติดฟิล์มนะแต่ถ้าเกิดว่าฟิล์ม 40% เนี่ยก็จะเข้มกว่านี้แค่นิดเดียวเองนะถ้าเกรด 40% นะ ตัวนี้ยังไม่ติดฟิล์ม นะครับผมให้ดูก่อน ปึ๊บตัดมาครับที่ติดฟิล์มเป็นยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูไกลๆ ติดฟิล์ม ไม่ติดฟิล์มนะสำหรับสายซิ่งท่านไหนที่แบบเฮ้ยไม่ต้องการฟิล์มเข้มมากนะอารมณ์ก็จะประมาณนี้หรือบางคนก็ติดแบบสีเขียวอ่อนสีเขียวใสฟ้าใสอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะอยู่ไม่ต่างจากเนี้ยนะครับก็เข้มก็จะไม่ได้ต่างจากนี้มากนะครับผม กรอง UV แต่ไม่กรองแสง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ โอเค สีขาวเป็นไงบ้างครับนะสีขาวก็จะได้ความเท่อยู่แล้วนะฮะสีขาวขาวตัดดำนะขาวตัดทองโหเท่อยู่แล้วนะครับผมมิติการโหลดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวผมมีแคมเปญพิเศษท้ายคลิปให้คุณลูกค้านะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวดูรถกันก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูแคมเปญกันอีกทีนึง ด้านหลัง เหมือนกันครับ สองสีเอาไว้ตัดสินใจฮะเอาไว้ตัดสินใจดู หล่อเท่มาก โอเคเดี๋ยวเราไปดูแคมเปญกันดีกว่าครับผม โอเคครับตัดเข้ามาด้านหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับ2คันนี้ผมมีแคมเปญพิเศษพิเศษจริงๆนะครับออกรถเพียง 39,000 เท่านั้นเอง 39,000 นะทั้ง2รุ่นนี้นะครับผมอย่างที่เห็นก็คือ 39,000 แต่งล้อมาให้แล้วนะครับมีล้อแม็กผมโหลดเตี้ยมาให้จัดทรงให้ครบเรียบร้อยฮะแต่มากกว่านั้นนะฮะคือนะครับผมแถมในส่วนของ ค้ำท้ายให้ มีค้ำท้ายมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ผมเพิ่มในส่วนของท่อปลายไดนะครับผมหรือว่าท่อออกไปนั่นเองนะครับผม มี 39,900 นะฮะล้อแม็กนะโหลดจัดทรงนะครับท่อปลายไดแล้วก็ค้ำท้ายแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับในราคานี้นะครับในราคานี้นะครับสำหรับท่านไหนสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลยนะท่านจะได้หล่อๆแบบนี้เลยพร้อมเซตพิเศษที่ผมแถมให้อีก2อย่างนะฮะท่อปลายไดและก็ค้ำท้ายมาให้นี่เลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับทักมาหาผมได้เลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง Carsale นะฮะหรือว่าเซลล์กองทัพด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ